เขาบอกว่าเกมนี้น่ากลัวมากนะครับผมก็รู้จักปกมันก็รู้แล้ว Area ห้าสิบเอ็ดอยู่แล้วเลยอีวีเอ้า ฟิงฟิงนี่แหละ ต้องฟันเหรอเอา ตายจริงด้วยเว้ย โอ้ยเกมมันเป็น Area ห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวฉันไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ อืม มา น่ากลัวตรงไหนวะอีเวน หวัดดี อุ๊ย เอา คนเหรอ โอ้ย อะไรแล้วกูต้องทำอะไรเนี่ยฮะ แล้วกูต้องทำอะไร อ่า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  ปิด บ๊ายบายจ้า อ๋อ สร้างอะไรได้ด้วยเว้ย เลิศอะ เออเออเออปิดมันเอาไว้ปิดมันเอาไว้ มึงมันน่ากลัวตรงไหนเอา อีปูนนี่ก็ใช้ยากใช้เย็น อีห่าเอ้ย เออเออเออปิดมันเอาไว้ปิดมัน <laughs> มึงมันสร้างไงวะ เออ อ๋อกดตรงนี้ งงมาก มึงกูไม่ให้มึงซื้อจ้ะ ปิดเลย วี ไอ พี วี แต่ โอ้ยมึงมันน่ากลัวตรงไหนวะ Area Area ที่ห้าสิบเอ็ด ไม่มีที่อะไรเลย มีแต่แมวดำ แมวดำดำดำน้ำยาตาเสือมังกรเอามาได้ยังไงวะอีห่า ไหนก็จะไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ย แต่ว่าแมปก็กว้างเลยนะ กูรู้ว่าแมปมันจะไม่อะไรขนาดนั้น บ้านอะไรวะ หนึ่งสองสาม สี่ enter โอ้ย โอ้ยดอกเป็นห้องปาร์ตี้เหรอ แดนเลยเวียนแดนเลย โอ้ย มันไม่มีอะไรเลยอีห่า อุ้ย อ้าวแล้วกูก็ตายเหรอ เข้าท่อมาปุ๊บตายเลยงงมากแล้วกูไม่ได้เงินเหรอย่อ อ้าว โอ้ยเวียนกูก็ตายแล้วจะเลย อืม หลุดลงมาพร้อมกับให้กูซื้อของ ทางไหนวะลืมทางนี้ เฮ้ยอันนี้มีเอเลี่ยนด้วยแก เอเลี่ยนมันยังไม่น่ากลัวสิ ตอนเราไปหาเราไปหานี้บ้าง area area ที่ห้าสิบเอ็ด เฮ้ยเธอเห็นอะไรไหมเธอเห็นอะไรไหมจ๊ะ เธอเห็นอะไรไหม วาย มาฟิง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 เอาทำไมอีกนี่ตีแรงจังวะ อีห่าซอมบี้ตีแรงเวอร์ มาได้ยังไงเนี่ยอีห่าเอ้ย ใครล่อมันมาฮะ มึงปิดกูไม่ได้หรอก เอาเปิดสิ ต้องกดปุ่มสีแดงเหรอ เฮ้ย อีหน้าเขียว อีหน้าแกะ ไฟฉายแบบนี้เสถียรนะแกว่าไป แต่ว่าไม่เสถียรตรงที่ว่ามันเงยขึ้นอะไรไม่ได้เลยสิ อีห่าเอ้ย เอ้ยห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ปะลืม อืม เฮ้ยทำไมกูวิ่งเร็วขึ้นวะอ๋ออีนี่ผลักกู อีห่าอีห่าอีห่า ตอนนั้นเราไปไปแล้วอีห่าเอ้ยมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ท่อนะจ๊ะ อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ ทำไมไฟไม่อยู่ต้นเดียววะ ฮะวาย อุ้ยอีห่ามึงจะมามึงก็ไม่บอกกู กำแพงบาเรียบุบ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  อุ้ยอีห่าเอ้ยกำแพงช่วยเฮียอะไรไม่ได้เลยอีเวนกำแพงบาเรีย คำมิรักคำมิตาเฮเอาอีห่าเป็นรูโบเลยอีเวน นึงไปนึง คำก็ได้ไม่รักคำมิตาเฮ บุบบุบบุบ โอ้ยอีห่ามันจะพูดปัญญาอ่อน กูก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันคำคำมิตาเฮ เออเออกัน กันน้อย ถนนปิดตายอ่ะ เออเออเอาสิ อึ๊บ อึ๊บอุ้ยตัวอะไรอ่ะ เหมือนกูพังไอ้เหี้ย มึงเปิดสีเวน โอ้ยมึงไม่มีอะไรเล่นเลยอีเวนเลย